สวัสดีครับ เช้านี้อยู่กับนี่ครับ โอ้โห แสงจ้ามากเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ คันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ พร้อมกับข้างหลัง Honda Jazz นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละคันนะฮะ ไล่เรียงไปที่ Vigo ก่อนเลยนะครับ สำหรับ Vigo คันนี้ติดตั้งจอ Android จาก วาย เอส เค RAM สอง ROM สามสิบสอง เวอร์ชันสิบเอ็ด ระบบสั่งเสียงไทยแบ่งไซส์สองหน้าจอนะครับ หรือบางคนเรียกว่าเล่นได้ สอง แอปพลิเคชันใน หนึ่ง หน้าจอนั่นเอง ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค ฮะ ชื่อนี้มีประกันยาวนานนะครับ โอเคฮะ มาดูกันที่การติดตั้งลงรถนะครับ คันนี้ติดตั้งกล้องด้วยนะครับ เป็นกล้องถอยนะครับ เอ เอช ดี นะฮะ กล้องถอย เอ เอช ดี จาก HiLink ฮะ ขออนุญาตวางตำแหน่งตรงนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าวางตำแหน่งอื่นเดี๋ยวแสงจะแยงตานะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันหน่อยนะฮะ เข้าเกียร์ถอยครับ ภาพตัดนะครับ เป็นกล้องถอยแบบนี้ เราจะเห็นว่าด้านหลังมี Honda Jazz จอดอยู่นะครับ โอเค ตัดกล้องถอยครับ เข้าสู่การเช็คแอปนะครับ กดที่สี่เหลี่ยมด้านบนนะฮะ เราเปิด YouTube ไว้นะครับ แล้วก็เปิดอะไรอีก เดี๋ยวดูหน่อยนะ การตั้งค่า เดี๋ยวเราปิดการตั้งค่าไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอ Home ก่อนนะฮะ หน้าจอ Home มีลักษณะแบบนี้นะครับ มีนำทาง มีเพลง มีการตั้งค่า มีโทรศัพท์บลูทูธได้ วิดีโอได้ แล้วก็เล่นวิทยุได้นะครับ ยังมีการ นี่ครับ สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้อีกสองหัวนะครับ ครับ หรือเอาแฟลชไดรฟ์ไว้ชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โอเค มาดูหน้าจอแอปพลิเคชันประมาณนี้ครับ ก็ครบครันสำหรับการใช้งานนะครับ ทั่วๆไปเล่นเหมือนโทรศัพท์ YouTube เปิดไปแล้วครับ เดี๋ยวเปิด Map อีกหน่อยฮะ ตัวนี้เล่นได้ สอง แอปพลิเคชันเลยนะครับ ใน หนึ่ง หน้าจอนะฮะ ภายในโทนดำอาจจะมืดหน่อยนะฮะ แสงมีการปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับ สำหรับโทรศัพท์นะฮะ เป็นระบบสั่งเสียงไทยได้เลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ในช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันครับ นี่ฮะ สมมุติเราเปิดแอปพลิเคชันในส่วนของ Map ไว้ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คแอปนะฮะ เราเปิดอะไรบ้าง กดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเปิดไว้สองแอป เราต้องการให้สองแอปเนี่ยอยู่ในหนึ่งหน้าจอ เรากดค้างไว้ครับ เห็นปะ จนกว่าจะมีการแบ่งหน้าจอแบบนี้ผมปล่อยนะฮะ กดตรงไหนก็ได้นะครับ แต่แอปไหนก็ได้นะครับ ในทั้งหมด ถ้าเราเปิดไว้สิบแอป เราก็สามารถเลือกได้นะครับ สองแอป อ่า ผมต้องการ YouTube ไว้ฝั่งขวามือนะครับ นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะฮะ จนกว่าจะมีการแบ่งหน้าจอแบบนี้ฮะ แล้วปล่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็เล่นเป็น YouTube อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Map นะครับ คือได้สองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ตัวนี้ แรม สอง ROM สามสิบสอง เวอร์ชันสิบเอ็ดนะครับ ก็รับการยาวนาน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จะเห็นว่าเล่นได้ สอง แอปพลิเคชันเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นช่อง YouTube นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราดู YouTube สักนิดนึงฮะ ว่าเล่นได้จริงไหม ฝั่งนี้เล่นเป็น Map นะครับ ฝั่งนี้เล่นแล้วนะครับ YouTube เล่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมปรับภาพไปนิดนึงครับ จะได้มีความเข้มของหน้าจอนะฮะ ด้านข้างเป็นไฟที่บอกสถานะการใช้งานนะครับ ปิดเปิดตามไฟหรี่นะครับ พอเราปิดไฟหรี่ดูนะฮะ ไฟจะหายไปด้านข้างเห็นไหมฮะหน้าจอจะสว่างขึ้นมาครับ พอเราเปิดไฟหรี่นะฮะ หน้าจอจะ drop ลงแล้วไฟด้านข้างจะติดนะครับ เพื่อเป็นการโชว์สถานะการใช้งานนะครับ ตอนนี้เล่นสองแอปพลิเคชันนะครับ ฝั่งนี้ก็เล่นเป็น Map อยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเล่นเป็น
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ
นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ
ทางเรื่องเสียงในราคางบประหยัดนะครับ เราเริ่มต้นที่นี่ครับการ
กำลังเล่นจริงเลยนะครับ
ฟิวนะฮะ
ถ้าเราต้องการปิดให้เหลือแอปเดียว
เพื่อรองรับการช็อตนะสร้างความปลอดภัยนะฮะ
กดกึ่งกลางหน้าจอไว้ตรงแถบ
คันนี้เราไม่ได้เก็บทรายนะครับเนื่องจากว่าโรงงานจำกัดนะฮะ
สีขาวๆเล็กๆนี่นะฮะ กดกึ่งกลางหน้าจอปุ๊บ เลื่อนไปฝั่งที่เราต้องการจะปิดนะฮะ เราปิด Map ไปเลยฮะปุ๊บ
มาที่กำกับแบบนี้
นะฮะ กดไว้นะฮะ กดแล้วก็เลื่อนไปนะฮะ
มาเริ่มที่แผงประตูนะติดตั้ง tweeter นะสี่นิ้ว
พอเลื่อนไปฝั่ง Map นะครับ ก็จะเหลือแต่
ลงในตำแหน่งนี้นะดูมุมกว้างนะ
YouTube อย่างเดียวแล้วนะครับ
ที่แบบนี้เลยนะครับ
เราสามารถกดขยายหน้าจอให้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ แบบนี้ฮะ
พวงมาลัยเป็น
สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งจอ Android ในรถ
ความเต็มคันนะครับล้นล้าน
Toyota Vigo นะครับ หน้าจอขนาด
เก้าพันห้าร้อยบาท
เก้า นิ้วนะฮะ พร้อมกล้องถอยนะครับเอเอช
มี power ครับ
ดี นี่ครับ พอเข้าเกียร์ถอยภาพแสดงผลแบบนี้นะฮะ สนใจก็สอบถาม Inbox ได้ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รวมถึง YouTube Studio นะฮะ และฝากแพลตฟอร์ม TikTok ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันกับ Honda Jazz อีกหนึ่งคันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ